เต็ปเทปเด็กๆหน่อยครับ มันแรงแค่ไหนนะครับน้องๆด้วย จนไม่คิดไปได้มองมันคนไม่นักไม่ได้มอง เพื่อนก็เพื่อนดิทำไงได้เยื่อไม่ค่อยติดรักเพื่อนนึงพอไม่ค่อยติด วิทเล็กฟอเล็กวิทเล็กฟอเล็กวิทเล็กฟอเล็กริสหรือฟอริสฟอริสฟอริส เป็นได้แค่เพื่อนความจริงมันคนละเรื่อง ตัวปีมันก็แรงเกินนะครับเด็กๆด้วยอะครับ น่าโชว์เทพแบบ เฮียแม่งแซงกูแล้ว เกมขอพักนี้ก่อนชม มีสี่แล้วครับน้องๆ บอกว่ารักไม่พูดจริงๆไม่เจอไม่รักไม่เจอจริงๆไม่แต่ที่เจอ ตอนนี้ฉันไม่รู้ตัวว่าเย็นจ้าโอ้เย็นที่เย็นฟองเย็นที่เย็นฟอง ชอบเธอไม่เลยเดือนว่าไง ตายแต่เพื่อนไงสิอะไร ในสี่อะครับน้อง โอเค โอเคครับชอบนี้กดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนี้ก่อนบ๊ายบาย